สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอลเล่คลิปนี้แอดมินก็ยังคงมีเรื่องราวสุดน่าประทับใจมาฝากแฟนๆทุกคนกันครับสำหรับคลิปนี้แอดมินจะพาทุกคนมาดูโมเมนต์ความน่ารัก มิตรภาพความเป็นเพื่อนระหว่างไทยกับฟิลิปปินส์นั่นเอง ซึ่งคลิปนี้แอดมินจะพาทุกคนมาดูความน่ารักของอมรเทพกับเพื่อนของเขาก็คือเป็นลิโบโรชาวฟิลิปปินส์นั่นเอง ก็คือท่านนี้เลยครับ หลังจากที่เสร็จศึกซีวีลีกที่ผ่านมาก็มีโมเมนต์ความน่ารักเกิดขึ้น เมื่ออมรเทพได้มีการมอบเสื้อพร้อมกับลายเซ็นให้กับลิโบโรฟิลิปปินส์ท่านนี้ เพื่อให้นำไปประมูลเพื่อนำเงินไปรักษายายของเขานั่นเองครับ นี่เลยครับอมรเทพก็ได้บอกว่าขอมอบเสื้อตัวนี้ให้เพื่อนเป็นส่วนหนึ่งของการประมูล เพื่อนำเงินไปรักษาคุณยายขอให้คุณยายหายไวๆนะเพื่อน นี่แหละครับถือว่าเป็นเรื่องราวที่เห็นแล้วดีต่อใจมากๆเลย ความเป็นมิตรภาพ ถึงแม้ว่าการแข่งขันในเกมกีฬาในสนามนั้นจะมีความดุเดือดขนาดไหน แต่มิตรภาพความเป็นเพื่อนไม่จางหายจริงๆทำให้เราได้เห็นโมเมนต์แบบนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ทำให้เราได้ประทับใจกันครับ กับความน่ารักของหนุ่มไทยกับหนุ่มฟิลิปปินส์ที่ต้องบอกเลยว่าเห็นโมเมนต์แบบนี้แล้วก็น่ารักจริงๆครับ